การขายของ สินค้ามือสองอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายพี่ก็เอ้ย โอ้นี่เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะเนี่ยในชีวิตเราเนี่ย มีเรื่องราวดีๆมา เราก็ ตัดสินใจเลย ตัดสินใจสมัครในวันรุ่งขึ้นนะหลังจากที่พี่แก้วมา แล้วก็เข้าเรียนรู้ห้องอาจารย์โดมเป็นห้องแรกต้องขอบคุณห้องอาจารย์โดมอย่างยิ่งพี่จะพูดถึงห้องอาจารย์โดมบ่อยมากที่สุดเพราะว่ามันเป็นวันแรกที่พี่ได้เรียนห้องเขาอาจารย์โดมตอน 4 โมงเย็นแล้วก็ตั้งวันนั้นเป็นต้นมาพี่ก็ไม่เคยขาดห้องอาจารย์โดมเพราะว่ามันเป็นห้องการเรียนรู้พลังงานนั่นคือสิ่งที่พี่จันได้รับรู้ฉะนั้นแล้วคนจะสำเร็จที่ ITS มันไม่ได้สำเร็จด้วยตัวเราเองนะมันสำเร็จด้วยความรู้และก็การลงมือทำ จะบอกให้ว่าชีวิตหนึ่งเนี่ยเรียนรู้มาทั้งชีวิตนะทำมาแล้วหลายอาชีพนะเล่าให้ฟังก็ได้นะคะพี่จันรับราชการที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตั้งแต่อายุ 19 ปีนะคะ 19 ปีจบปวช บ้านฐานะยากจนนะคะ เมื่อฐานะยากจนแล้วทำยังไงวะแม่ก็ส่งเราไม่ไหวแล้วทำงานไปด้วย แล้วก็จบปวชบัญชีปุ๊บทำงานที่ธรรมศาสตร์เป็นที่แรกแล้วก็ไม่เปลี่ยนที่เลยนะรักธรรมศาสตร์ดั่งดวงใจ แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนงานที่ไหนเพราะงานที่นี่ดีที่สุดแล้วเป็นงานราชการนะคะโดยตำแหน่งที่เล็กน้อยตั้งแต่เจ้าที่พิมพ์ดีดไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นเจ้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการเงินเดือนมากมายตอนที่ออกมาก็ 50,000 กว่าบำนาญอีก2ก็ 80,000 กว่านะคะ เพราะมาดูแม่มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะฉะนั้นเงินทองไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เรารอดในชีวิตเพราะว่าพี่ บอกได้เลยว่ารับราชการแรกๆเงินเดือนมันน้อย แต่หลังๆเงินเดือนมันเยอะแต่พี่มีลูกเยอะ3 คนนะคะเล่าเรียนค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดส่งบ้านส่งรถเนี่ยนี่คือค่าใช้จ่ายที่เป็นคนมีค่าที่เขาบอกว่าโอ้โหคุณเป็นคนมีค่ามากค่าบ้านค่ารถค่าโรงเรียนค่า ส่งค่าผ่อนค่าเยอะแยะไปหมดอ่ะนั่นแหละถ้าเราไม่ดิ้นรนเพียรพยายามให้เราขยันเก่งแค่ไหนนะคะมันอยู่ที่เดิมรายได้เท่าเดิมหรือน้อยหรือรายได้ประจำเนี่ยไม่พอเนี่ยเราต้องหารายได้เสริมสิ่งหนึ่งที่เรารู้จักเขาอัพทูริสเนี่ยเป็นรายได้นะคะแล้วศึกษาเรียนรู้เงินทองมันมาได้เองจากการลงมือทำนะคะ ก็การเล่าสู่กันฟังอย่างเงี้ยฮะเล่าเรื่องดีๆของ Top Up Tourist เราก็มีลูกทีมแล้วก็มีตัวเราที่เข้าใจมากขึ้นก็เหลืออีกอย่างหนึ่งที่เราจะไปเรียนรู้ในโลกออนไลน์บางทีเราก็อายเนาะไม่กล้าที่จะทำตัวตนให้รู้จักนะคะบางทีมันก็ไม่ get นะคะจริงๆโลกออนไลน์มันมีมาตั้งนานแล้วล่ะแต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างแท้จริงเราก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้โลกออนไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็ มีเรื่องอะไรที่จะพูดอีกอะก็ พอจะเล่าเรื่องตัวเองมันก็จะน้อยนะส่วนใหญ่พี่ชอบเล่าเรื่องธรรมะไง เวลาเราอยู่ในชีวิตประจำวันเรามองว่าเราอายุเยอะแล้ว มันก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งหรือผู้ผ่านราตรีพอคุยเรื่องธรรมะพี่ก็จะถนัดมากเพราะว่ามันซึมซับ นะแล้วก็ชอบสอนหรือชอบบอกเรื่องธรรมะนะธรรมะก็คือธรรมชาติมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเอาธรรมชาตินั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเรามีชีวิตอยู่วันนี้คุณค่าในชีวิตเราคืออะไรเรามีงานการทำจาก ITS ก็เหมือนไปบอกบุญอย่างที่ พี่ท่านแรกบอกเมื่อกี้นี้คะว่า บอกบุญมันง่าย เพราะว่าถ้าเราคิดไปเอาจากเขาเรารู้สึกว่าเรา มันยากแต่ถ้าจะไปให้โอกาสไปเปิดไปบอกว่าที่นี่ดียังไงเขาจะได้อะไรมันเลยง่ายสุดนะคะแล้วก็ไม่อายที่จะสปอนเซอร์นะคะวันวันหนึ่งก็โทรหาเพื่อนเพราะตอนนี้มันโควิดนะออกไปไหนไม่ได้ก็ทักทายเพื่อน ก็ชวนมาฟังในห้องเรียนมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเอาหรือไม่เอาตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนการติดตามถ้าเราติดตามดี กัลยาณมิตรท่านนั้นก็จะเป็นกัลยาณมิตรของเราต่อไปนะคะจงไม่ท้ออย่าถอยจงสร้างคุณค่าในชีวิตให้ประสบความสำเร็จทุกท่านในวันนี้เดี๋ยวกี่โมงละ เอายังได้อยู่ในชีวิตเราชีวิตหนึ่งนะมันสั้นนักน้อยนักนะคุณค่าคุณงามความดีเราเคารพตัวเราเองได้แสดงว่าเราเป็นคนที่ดีพร้อมที่จะส่งต่อนะคะต้องขอบคุณห้อง CEO นี้ขอบคุณทุกห้องที่เป็นครูอาจารย์ให้กับเรานะคะถ้าไม่ได้ห้องเรียนรู้เราก็ไม่เก่งที่จะรู้และเรียนและลงมือทำนะคะต้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณโค้ชวิเชียรขอบคุณโค้ชพี่แก้วสุดใจวรินทร์พันแก้วและขอบคุณ พี่น้องในห้องทุกท่านไม่ว่า upline downline sideline ต่างๆนะคะที่มาแบ่งปันความรู้ทุกวันให้มีความรู้นะคะขอบคุณมากค่ะขอส่งไมค์คืนให้กับท่าน MC นะคะขอบคุณค่ะ